ผู้เข้ารับการทดสอบปฏิบัติท่านอนยิง ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ต่อไปจะทดสอบกิจเฉพาะ การบรรจุ การยิง การแก้ไขเหตุติดขัด และการเลิกบรรจุ ผู้เข้ารับการทดสอบ บรรจุ
บรรจุ หนึ่งแขวนลูกเลื่อน สอง ห้ามไกล สามตรวจดูรังเพลิง สี่บรรจุซองกระสุน ห้าปล่อยลูกเลื่อน
ผู้เข้ารับการทดสอบ เริ่มยิง
เริ่มยิง หนึ่งเปิดน้ำไกล สองทำการยิง ปังปังปืนติดขัด หนึ่งตบซองกระสุน สองดึงกำลัง สามตรวจดวงเพลิง สี่ปล่อยลูกเลื่อน ห้าดันเครื่องเลื่อนส่งลูกเลื่อน หก ทำการยิง ปังปัง
เลิกบรรจุ
เลิกบรรจุ หนึ่ง ห้ามไกล สองปลดซอง สามแขวนลูกเลื่อน สี่ตรวจดวงเพลิง ห้าปล่อยลูกเลื่อน หกเปิดน้ำไกล เจ็ด ลั่นไกลไปยังทิศทางที่ปลอดภัย แปดปิดฝาบน
ผู้เข้ารับการทดสอบ ลุก
ลุก แขวนลูกเลื่อน ห้ามไกล ตัวดวงเพลิง บรรจุซองกระสุน ปล่อยลูกเลื่อน ปล่อยลูกเลื่อน เปิดน้ำไกล ลั่นไกล ปังปัง ปืนติดขัด ตบซองกระสุน ดึงกระลัง ตรวจดวงเพลิง ปล่อยเลื่อน ดันเครื่องช่วยส่งเลื่อน ทำการยิงต่อไป ปังปัง ห้ามไกล ปลดซอง ไขลูกเลื่อน ตรวจดวงเพลิง ปล่อยลูกเลื่อน ปล่อยลูกเลื่อน เปิดน้ำไกล ลั่นไกลไปยังทิศทางที่ปลอดภัย ปิดฝาบน